mingamer.TV เกมไม่เคยทำร้ายใคร มีแต่คนที่ทำร้ายกันเอง ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมาคอมเมนต์ก่อนใคร กดเลยกดเลย สวัสดีครับกลับมาต่อเกม The Settlers นะ
Elder's Reach
ครับ กับบทถัดมานะครับ
truly is a place of magnificent
ชื่อว่า Elder Reach นะครับ
but a feeling of mystery
ก็เป็นเกาะของชนเผ่า มารุนะครับ
seems to accompany every step.
ที่ค่อนข้างสวยงาม เลยนะ เขาก็ให้เรามาสำรวจพื้นที่แห่งนี้นะครับ หลังจากที่เราไล่ตามบัณฑิตควีนมาด้วยนะ จากตอนที่แล้วนะครับ
Welcome back.
I've started with a first draft for a map. I didn't stroll out too far,
อันนี้เหมือนลี น่าเขาจะไป
but it seems that the Maru were telling us the truth.
วาดแผนที่มานะครับ แล้วก็ไปคุยกับพวก
This truly is a beautiful place.
มารุด้วยนะ พวกมารุก็บอกเกี่ยวกับความจริงของเกาะนี้มานะ
Think.
ครับ
For me, one place is just as good as any other.
คือเป็น เกาะที่สวยงาม นะ
I'm just sick of all the traveling.
แต่ว่า แบทวินบอกว่ามันเป็นเกาะที่ดีเหมือนกัน เราน่าจะมาหาทรัพยากรอะไรพวกนี้นะครับ
Seasick? Again?
Pah.
แล้วเขาก็ รู้สึกป่วยนะ
Well then,
อาจจะเมาคลื่น
I suggest we get to high ground and get a good look at our surroundings.
<laughs> เมื่อ กี้นะครับ เป็นทหารเรือทำไม เมาคลื่นวะ
But can't we just stay here?
<laughs> แปลกๆแล้ว
I doubt the Maru will let us stay here. This place is holy to them.
All right then.
ชนเผ่ามารุบอกว่าอยากให้เราอยู่ที่นี่ เนาะ
I'll make sure the workers do their best to fill our stocks, in case we need to leave in a hurry.
แต่แบทวิน ก็พยายามบอกว่าเราต้องแบบ
Maybe we should pay our hosts a visit.
เหมือนเติม เสบียงนะครับ
Their settlement is not very far from here.
น่าจะไปเกาะถัด ไปนะอย่างเงี้ย
All right.
It'll be fine.
แต่ว่าลีน่าบอกว่าเกาะแห่งนี้มันก็มีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปสำรวจดูนะ ประมาณนั้นนะครับ มาครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอดูรอบๆฐานก่อนแล้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ทางขวาครับ เหมือนว่าจะเป็นแหล่งป่านะ มีป่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ แล้วก็เป็นฐานใหญ่ตรงนี้ที่ประชุมกันนะครับ ทหารตรงกลางนี่เป็นค่อนข้างเยอะนะ ทหารมี30นะครับ เดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนละกัน
Moving out.
แล้วก็ engineer ครับ
Yes?
มาเคลมดินแดนตรงนี้สิ เคลมให้หมดเลย แล้วก็สิ่งปลูกสร้างครับตรงกลางจะเป็นบ้านนะ เป็นบ้านเป็น warehouse นะครับ อันนี้ guild hall guild hall ก็ปั๊ม engineer ออกมาได้นะ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่10อันนะครับ แต่ engineer ก็น่าจะมีพอนะ10คนน่าจะพอไหวอยู่ ทางฝั่งซ้ายล่างเป็นหินครับ ขุดหินตรงนี้ ด้านบน อันนี้ลงเบเกอรี่นะครับ เปิดไว้เลยแล้วกันนะ ใช้แป้ง1ถุงนะครับ ทำขนมปังได้2ชิ้น อันนี้คือ windmill นะครับ ก็เอา ไว้ ทำแป้งนะ
I'll head home soon. My family's waiting already.
เปิดไว้เลยแล้วกัน อ๋อ นี่คือเปิดอยู่แล้ว โอเค <laughs> อันนี้ก็คือฟาร์มนะครับ ผมว่าถนนก็เชื่อมต่ออย่างนี้แล้วกันนะ เชื่อมนี่ นี่เชื่อมนี่แล้วกัน อันนี้ก็ตัดไม้ตัดไม้เยอะนะเนี่ย อันนี้แคมป์ล่าสัตว์เอ้ยทหารมา เดี๋ยว มาถึงก็ตีเหรอเพื่อน ยิงมันยิงมัน เราแตกไป2นะครับ ด้านล่างก็เป็นชนเผ่ามารุนะครับ อันนี้ให้มาส่งเหมือนเป็นเหรียญทองแฮะ500เหรียญ ก็จะได้เป็นทหารมา2ชนิดนะครับ ตรงนี้ เผ่ามารุก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ชนเผ่าโบราณ แล้วเราจะลงไปหาเขายังไงอ่ะ อ๋อด้านล่างนี้ปะนี่ไง ทางด้านล่างนี้นะครับ ถ้างั้นผมว่า engineer ไม่น่าพอแล้ว <laughs> ขอเพิ่มหน่อยแล้วกันนะ เอามาเพิ่มสัก10เลยก็ได้อะ เพิ่มให้เต็มที่ไปเลยนะครับ เพราะว่าขยาย map น่าจะอยากเอาเพิ่มอีกสัก5แล้วกัน10ดูเดี๋ยวเยอะเกินไป เอา5ก็พอแล้วก็ประชากรเหลือค่อนข้างน้อยนะครับ เหลือแค่25คนนะ ขอบ้านเพิ่มนิดนึง ตรงนี้ได้ครับ บ้านติดกันอยู่ บวก1
When will people stop asking me for directions?
นี้แล้ว กัน ประมาณนี้ เอ้า ข้างล่างก็ยังไปได้ต่อนะ แล้วก็ engineer ว่างๆนะครับ เดี๋ยวไปเปิดด้านล่างให้สุดเลยแล้วกัน มาเปิด map ที่เร็ว เดี๋ยวด้านล่างต้องดูก่อนนะครับ ว่ามีปลาหรือเปล่านะครับ จะได้ตกปลาได้ด้วยนะ ทำให้ boost การตัดไม้ได้ไวขึ้นนะครับ อุ้ยแต่ว่าป่าแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนี่หว่า ป่าพวกนี้รู้สึกว่าจะไม่โตนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้โตได้ครับ ฝั่งนี้คือป่าของจริง
We all work together here.
คนว่างๆไปเปิดแมปก่อน เอ้ย ข้างบนเหลือกี่คน เหลือ7คนครับ ถ้านั้นก็ไปด้านนี้แล้วกัน เขตดินแดนซะ
I sure can use the exercise.
Ranger ต้องการข้าวนะครับ
Ah, this is my easiest job today.
งั้นเดี๋ยว ทำข้าวเพิ่มดีกว่า
Delivery coming through.
ปลูกข้าวเพิ่มซะหน่อย อีกฟาร์มหนึ่ง ไปตรงไหนดี เอ๊ะ ตรงนี้ก็ได้นะ
When will people stop asking me for directions?
โอเควางข้าวไว้นี่เลย เดี๋ยวเมืองขยายมาฝั่งด้านล่างก็ได้ ทางนี้ก็น่าจะเชื่อมกับชนเผ่ามารุนะครับ ทหารไปดูหน่อย ก็ได้ไป
Any orders?
เปิดแมปดูสิเฮ้ยตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นน้ำน้ำอะไรไม่รู้นะ
Anything else?
ดินน้ำน้ำ
Duty calls.
แต่ศัตรูก็มาบุกไวนะเนี่ย เฮ้ยสีเหลือง สีเหลืองคือพวกโจรนะครับ ก็
Ready for duty.
ลุยเลยแล้วกัน ไปลุยเลย
Taking aim!
ผมว่าเกม Settlers เขาดูแบบ เรียกว่าไงเนี่ย เหมือน Optimize มาดีกว่านะครับ เกมก็ทำมานานแล้วเนอะ แต่ถามว่ามีอะไรเยอะไหม จริงๆก็มีไม่ค่อยเยอะเนอะ มันแบบเล่นเน้นเล่นง่ายอะ เล่นง่ายเล่นเพลินๆนะครับ แต่ถ้าเกมที่เล่นเมื่อวานนี้ก็คือไอ้ Pioneers of Pagonia รู้สึกว่ามันช้าไปหน่อย เนี่ยดูผู้คนนี่เห็นไหม อันนี้มันมีดูมีความแบบ
These goods are well crafted.
มีกิจกรรมให้ทำอ่ะ
None of my
คนว่างงานก็มาเล่นดนตรีกันนะครับ ประมาณนี้
Just one more delivery.
ก็เจ๋งดี
I'll head home soon.
ข้างล่างเป็นไงบ้าง เหลือนิดนึงมีปลาไหมเนี่ย
Yes?
โหปลาไม่มีแฮะ
I sure can use the exercise.
ไม่เอ้ยตรงนี้เปล่าใช่ไหม ลองไปเปิดแมปดูดิ
Hard work is good work.
เห็นมีฝูงปลาอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะจับได้หรือเปล่า เดี๋ยวทหารไปอีกหน่อยแล้วกัน เอ้ย เจอเขตแดนศัตรูแฮะ หูมาอย่างใกล้เลยศัตรู เยอะซะด้วยนะ เยอะแฮะ เยอะแฮะ
Moving out.
เฮ้ย มันมาว่ะ <laughs> มันมาว่ะพี่น้อง หูเยอะครับ หูเยอะเกิน ทหารต้องเตรียมมาแหละทหาร
This is my easiest job today.
ค่ายทหาร เดี๋ยววางไว้ตรงนี้
Go to the training ground someday.
แล้วก็ต้องมีป้อมนะมั่ง มีป้อมซะหน่อยหนึ่งครับ สัก2ป้อมอ่ะ อุ้ยเราโดนโจมตีอ่ะ โอ้โห ไม่น่าไหวตรงนี้เยอะจัด ยิงธนูก่อน ยิงธนูก่อน โอ้โห โคตรเยอะ skill เราก็ไม่มีด้วยแฮะ โจมตีเทียตัว โห ข้างหลังมาเสริมอีก อุ้ย EP นี้เดือดครับ ศัตรูแบบเยอะจัดเลย โคตรเยอะ โห เราไม่น่าไหวแฮะ อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว
Moving out.
ถอยเลยถอยเลย ที่มาสร้างป้อมเร็ว
Duty calls.
<laughs> โอ้ไม่ไหว ถอยให้ไวเลยครับ
I don't feel very well.
ตัวนี้ล่อได้ไหมวิ่งล่อไป
I think I'm hurt.
ที่เหลือยิงได้ไหม โหมันก็ตามมาแฮะ
Ready. On patrol.
โอ้โหเรียบร้อยครับ
Duty calls.
ป้อมต้องสร้างให้ไวป้อมเฮ้ยมันไม่ตามมาว่ะ
Taking aim!
ยิงเลยแล้วกันถ้างั้น
Moving out.
เหมือนว่ามันจะไม่เข้ามาเขตดินแดนเรานะครับ แต่ก็เยอะนะศัตรูเยอะอยู่ อันนี้เจอประชุมครับประชุม
What is going on?
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะ
I just received word. We've encountered bandits,
อ๋อเหมือนว่าเขาจะ ได้ข้อความ
and quite a few of them.
มานะครับว่ามีกลุ่มโจรมาค่อนข้างเยอะเลยนะ
Here. I thought this place was sacred ground.
That doesn't matter now.
แต่ว่าแบท วินบอกว่าเอ้าก็ นึกว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่เหรอ
We need to prepare to defend ourselves.
ทำไมมีกลุ่ม โจรอยู่นะ
First we have to leave our homes, and now we face enemies again.
ครับ เราอุตส่าห์ ออกจากบ้าน
Why can't we just live in peace?
ของเรามา ต้องมาเผชิญกับศัตรูอีกแล้วเหรอเนี่ย
Remember that no roof can be built during a storm. We need to stay focused.
ดีน่าก็บอกว่า กว่าจะสงบ
I will notify the Maru,
สุขนะก็ต้องเผชิญ หน้ากับ
though from what I've seen,
หนทางที่ลำบากก่อนประมาณนั้นนะครับเหมือนเป็นสำนวน
they are absolutely defenseless.
นะ
We need to figure out how to protect our people.
เอาละเดี๋ยวเราต้องเตรียม พร้อมสำหรับป้องกันผู้คน
I will continue to explore the island,
ของเรานะ
and I'll start to train some scouts too.
แล้วก็ฉันก็จะไปเปิดแมปต่อไป ประมาณนั้นก็มองหน้าเราด้วย <laughs> เราไม่ผิดซะหน่อย <laughs> แต่ทหารจะตายหมดเลย เกณฑ์มาครับคนไหนว่างเกณฑ์มา เครื่องไม้เครื่องมืออาวุธ เปิดหินสิ
The envoys asked me to wait right here.
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้างบนโอ้โหมีแคมป์ครับ ข้างบนมีแคมป์ด้วย อ๋อได้อาวุธมานะตรงนี้ ประมงเหมือนว่าจะไม่มีนะครับ ประมงไม่มีนะ ยืนฮิวกันไป ผมว่าเราต้องมายึดตรงนี้เพราะว่ามันเป็นแบบ เป็นเหมืองนะครับ รอรู้ในนี้ก่อนว่ามีเหมืองอะไรไหม ด้านบน
The envoys asked me to wait right here.
ที่เหลือก็ยึด แมปไว้ก่อน
Village is growing.
อ่ะยึดเลย ทหารจาก30เหลือ8 <laughs> จะหมดนะครับ
Just one more delivery.
ข้าวไม่พอเนี่ย ข้าวหมดตลอดเลยฮะ ประชากรก็เยอะอยู่นะครับต้อง50กว่าคน แต่ข้าวทำไม่ทันแฮะ เฮ้ยโหแป้งนั่งเยอะนี่ ข้าวขนมปังอ๋อไม่ได้กดเปิดเหรอ ผมว่าผมกดเปิดไปแล้วไม่ใช่ไง <laughs> ขนมปัง เดี๋ยวหยุดสีแป้งแป๊บหนึ่ง ขอให้มีสเกลหน่อยครับ ranger สัก2ตัวแล้วกัน ข้างบนไม่เจออะไรเลยแฮะ ทหารมีแต่ธนูนะด้านหน้า เจอเหล็กครับเจอเหล็ก เจอเหล็กก็สร้างเลย1เหมือง
Just one more.
ไว้ตรงนี้แล้วกันนะ แต่ว่าถ่านหินไม่มีนี่หว่า ถ่านหินไม่มีแฮะ
Field is huge.
ถนนเข้าเมือง มาประมาณนี้แล้วกัน อ่ะไปสเกลสิ
Watch your step.
ทหารประจำแนวหน้าทหาร ไปเลยครับ ฝั่งนี้ต้นไม้ตัดหมดยังอ่ะโอ้โห อย่างโล่ง <laughs> โล่งจัดจัด เจอแคมป์โจรนะครับเอ๊ะแต่ว่าเป็นแคมป์ไม่ใหญ่นะ ก็เดี๋ยวไปตีก่อนแล้ว กัน
Ready to serve.
เพราะว่ามันใกล้กับประเทศของเรานะครับใกล้กับแดนเราเกิน
I can find a path.
วิฝั่งศัตรูก็ค่อนข้างใกล้แฮะ ดูหน่อยดิ โอ้โหมี อันนี้ ด้วยอ่ะ
Watch your step.
มี tower ด้วยนะ
Course.
เฮ้ยด้านบนเหมือนเป็น โบราณสถานนะครับทางด้านบนนะ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ฟักทอง
Need an anvil.
มีฟักทองเอ้าทหารมา
Order received.
<laughs> ทหารมาว่ะ เจอเหล็กครับแต่ว่า
I've seen the entire village,
ถ่านหินไม่เจอเลยนะ
quite amazing.
อ่ะหวดนี่ก่อน แล้วก็นี้หนีทันไหมเนี่ย <laughs> หนีเร็ว เรียบร้อย โอเคยึดแคมป์เสร็จแล้ว ด้านล่างต่อมาจริงด้วยด้านล่างก็มีเหมืองนะครับ โอเคด้านล่างมีเหมืองนะ
Adventure awaits.
เดี๋ยวต้องขยายดินแดนมาฝั่งนี้ engineer ว่าง15อ่ะขยายซะ นี่เลย ทหารมาโจมตีมัน ตรงนี้เป็นป่านะครับตัดไม้ได้
Duty calls. Order received.
เอ้าโหทหารมันมาล้อมว่ะ เยอะนะเนี่ยทหารศัตรูอ่ะ อุ๊ยออกมาเรื่อยๆเลยอ่ะดูดิ <laughs> ไหวไหมเนี่ยเรา ธนูเปิดก่อนได้ เปรียบ
What's the target?
ยิงธนูมันยิงธนูมัน สวย โหตอนแรกว่าจะง่ายก็เริ่มไม่ง่ายแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวขุดเหล็กเพิ่มแล้วกันนะ ตัวนี้ดินแดนยึดไม่ถึงนะครับต้องมายึดเพิ่มนะ
I need a break.
ตั้งแนวนี้ก่อน เดี๋ยวลองหาทรัพยากรด้วยนะครับอ่ะ
This survey is interesting.
3คนหาสิ ว่าได้เป็นอะไรนะครับตรงนี้ แต่ว่าทางเดินน่าจะเดินไปไม่ถึงตัว warehouse นะครับมันไกลเกินนะ เดี๋ยวคงต้องสร้างเพิ่ม อีกสักที่หนึ่ง
This is my easiest job of the day.
ธนูเกณฑ์เพิ่มได้นิดนึงครับ เจอหินเหรอโอ้โห ไม่อยากได้เลยหิน เฮ้ยแต่ว่าให้สร้างป้อมหรือเปล่า เออว่ะ
No bandits in sight.
What a refreshing breeze.
This is a good day.
ใช้หินเยอะนะ
Job on.
No bandits in sight.
อันนี้เป็นตัวฮิวนะครับ
This
ดีคอย อ๋อดีคอยเหมือนเป็นตัวล่อครับทำให้ทหารมาตีตัวนี้ได้เหมือนเป็นรั้ว เรียกง่ายๆ เป็นรั้วโอ้โหหินอย่างเยอะ แต่ฝั่งนี้ก็ยังเยอะอยู่นะ ยังพอมีนะครับ งั้นเดี๋ยวพอก่อนแล้วกัน
Yes?
ไปด้านบนดีกว่า เอนจิเนียร์ ไปข้างบนดีกว่า เฮ้ยเบอร์รี่นี่ตรงนี้ เบอร์รี่ช่วยอะไรจำไม่ได้แล้ว ช่วย buff อะไรอ่ะ อ๋อ buff การทำเครื่องไม้เครื่องมือใช่ไหม ข้างล่างเสร็จแล้วนะครับ มีหินอยู่2อัน เดี๋ยวมาสร้างทางตรงนี้นะครับสร้างทางสร้าง กำแพงเนาะ ขยายเขต คนนี้มาขยายก็ได้เดินไม่ทันเพื่อนแล้ว
I have seen the entire
เดี๋ยวป่าไม้ย้ายไปฝั่งนู้นแล้วกัน โรงตัดไม้ เพิ่มอีก2ไปเลย ตัดเยอะๆ
None of my friends are faster than me.
เอ้านี่เป็น
Let's not try to shoot anyone this time.
เหมือนกระท่อมไอ้นี่นี่หว่า เหมือนเป็น รังสัตว์เนอะ
I've seen the entire village. It's quite amazing.
เป็นรังสัตว์นี่หว่า เดี๋ยวด้าน บนขยายดินแดน
I can build almost anything.
ด้วยครับ อ๋อเบอร์รี่มาช่วย buff ไอ้นี่ไงช่วย buff การขุดเหมืองนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเก็บด้วยแล้วกันนะ เก็บซะหน่อย อ่ะเก็บของป่า ไว้นี่แล้วกัน เหมืองนี้เหมืองได้ไหม พอดีเป๊ะครับ ตอนนี้ที่เราขาดก็คือ ถ่านหินนะ ถ่านหินไม่มีเลยอ่ะ อาจจะเป็นฝั่งนี้ ถ้าให้เดา
The envoys asked me to wait right here.
มาดูสิ ทหารเตรียมไปคุมครับ ทหารมายืนนี่แล้วกัน ค่อนข้างใกล้กับศัตรูนะ
Any orders?
What a refreshing.
What's up?
ขุดดูสิมีเหมืองถ่านหินไหม ต้องการถ่านหินนะครับ โหเจอหิน
Where can I help?
แล้วถ่านหินหาจากไหน <laughs>
We all work together here.
เอาแล้วถ่านหินหาจากไหนล่ะเพื่อน ข้างล่างมันก็ไม่มีนะ อ๋อเจอเหมืองหนึ่งครับ สองเหมืองโอเค เขายังชั่ว เดินนี่เลย โอ้ยแต่ทางมันค่อนข้างไกลนะครับ น่าจะมาไม่ถึงนะ ทางไกลเกินปะ
Maybe I should go to the beach.
ลองสร้างมาก่อนแล้วกัน
I can build almost anything.
I'll look into it.
เดี๋ยวสร้างพวก หอคอยด้วย กันไว้หน่อยนึงครับ หอคอยฮิวไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ทหารมานี่ เอ้าคนหมด คนไม่พอ เราก็ใส่บ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะ ยาวๆไปครับบ้าน ไม้หมด เลื่อยไม้ไม่ทันแฮะ แต่ว่าตัดทันนะ <laughs> ตัดสโล่งเลย แต่ว่าเลื่อยไม่ทัน ซอมิล เดี๋ยวต้องหาซอมิลมาวางเพิ่มแล้วกันนะ ใกล้ๆตรงนี้ เดี๋ยวฝั่งนี้ขนของเลยแล้วกันนะ คนทำงานเยอะมากครับช่วงนี้ ป้อมนี้ถ้าเราลบเราได้ของคืนไหม
Just one more delivery.
Careful.
เหมือนว่าไม่ได้นะครับ Sawmill ให้ไวครับ sawmill อันนี้เขาบอกว่าทางไม่ได้เชื่อมต่อกับ warehouse นะ ถึงไหม แสดงว่ามันไกลเกินนะครับ เราสร้างตรงนี้ ลองดูสิว่าเดินถึงปะ ไกลเกินไกลเกิน ต้องสร้าง warehouse เพิ่ม โหแผ่นไม้ <laughs> แผ่นไม้อย่างเยอะเลยครับ ประเด็นคือประมงก็ไม่มีนะทำให้ เลื่อยไม้ได้ช้านะครับ
What a beautiful day.
I'd love to go home one day.
คือเมืองศัตรูทำไมมันใหญ่จังอะ เบิ่มเลย ใหญ่เกิน อ่ะเปิดแมปนี้ โอ้โหนี่ไง เหล็ก ถ่านหินมะ ตรงนี้ น่าจะใช่นะดำๆน่าจะเป็นถ่านหินนะครับ แล้วดูทหารศัตรูดิมาเรื่อยเลยอะ เราน่าจะไม่ไหวนะครับ <laughs> แย่แล้ว ถนนหินมันวิ่งเร็วขึ้นไหม อ๋อวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ถนนหินวิ่งเร็วขึ้น งั้นก็อัปเกรดนิดนึง อัพมานี่เลย
This field is huge.
โอเค เลยไม้เร็วเข้าพี่น้อง
We take them by surprise.
แล้วก็เตรียมสร้าง warehouse เพิ่มนะครับ ผมสร้างไว้ ตรงนี้เลยก็ได้ ใกล้ๆ เอ้าแล้วทำไมคนเดินมาเก็บตรงนี้ได้ล่ะ คนเดินมาเก็บได้นะ แต่สร้างเพิ่มอะไรดีแล้ว อัพเป็นถนนหินให้ด้วยแล้วกัน เผื่อเดินไวขึ้น เดี๋ยวต้องสร้างบ้านด้วยนะ โอเคครับ ก็เดี๋ยว EP นี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับนะกำลังตึงๆเลยนะ อันนี้เราเพิ่งได้ฐานหินแล้วนะครับ เดี๋ยวเตรียมทำอาวุธนะครับ ทำธนู ทำขวาน ทำโล่นะ เตรียมปั๊มทหารเพิ่มเติมนะ เพราะว่าศัตรูผมว่าน่าจะเยอะน่าดูนะ โอ้โห แบบ กระจายมาอย่างเยอะครับศัตรู เยอะเกิน ก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนหน้า บ๊ายบาย